มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหาคำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมายในความสุขที่หลากหลายเพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการใครป่วยยกมือขึ้นค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงสมุนไพรที่เอ่ยชื่อไปเนี่ยไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับ นั่นก็คือว่านหางจระเข้ครับ ซึ่งเขาเชื่อว่านะครับรักษาแผลผุพองแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ดีมากๆเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะคุ้นเคยกันในรูปแบบของเอามาทาแผลภายนอกนะคะ
ใช่ภายนอกภายนอก
แต่ถ้าคนที่รักสวยรักงามก็จะมาทาผิวเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะพี่นัท
ว้าว
ใช่แต่ว่าว่านหางจระเข้ไม่ได้มีดีแค่การทาแผลภายนอกเท่านั้นนะคะ
ยังไงบ้างฮะ
แต่ยังมีวิธีที่นิยมกันมากเลยตอนนี้นั่นก็คือการดื่มน้ำว่านหางจระเข้ค่ะ
ดื่มน้ำว่านหางจระเข้นะครับโอ้โหพี่ว่าน้อยคนครับรู้ถึงพี่ด้วยไม่รู้นะครับว่ามันจะดื่มกันยังไงแล้วก็
ใช่ มันสามารถดื่มได้หรือเปล่า
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับเราไม่รู้ว่าน้ำว่านหางจระเข้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปค้นหาคำตอบกันครับ
ใช่แล้วค่ะห้ามพลาดเลยค่ะ
ครับไปชมกันเลยครับวันนี้
จริงๆประวัติมันใช้ว่านหางจระเข้เพื่อการรับประทานดูแลร่างกายเนี่ยมากว่า 5,000 ปีแล้ว ต้นสายพันธุ์จริงๆเข้ามาจากแอฟริกาใต้ จะเป็นพันธุ์บาบาเดนซิส
บาบาเดซิ
บาบาเดนซิส
คือเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับจากวงการแพทย์และก็นักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะครับว่ามันมีโครงสร้างของสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ยมากที่สุด
ครับ
ที่ลักษณะเฉพาะที่อะโลเวล่ามีแล้วอันอื่นไม่มี
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะเป็นสารอะโลติน
อะโลติน
อโรติน
เขามีฤทธิ์ในการรักษาแผลด้วยนั้นระบบทางเดินอาหารตั้งแต่ปากลงไปถึงกระเพาะยันลำไส้เล็ก
อ๋อ
นะครับถ้ามีแผลเขาก็จะไปรักษา
คือแผลภายนอกยังรักษาได้เลยแผลภายในก็ต้องรักษาได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ว่านหางจระเข้หนึ่งในสมุนไพรยอดนิยมกลายมาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้อย่างไรคุณผู้ชมห้ามพลาดในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้ค่ะ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะเพื่อมาดูฟาร์มว่านหางจระเข้แบบออร์แกนิกแต่ก่อนที่เราจะไปดูฟาร์มว่านหางจระเข้นั้นนะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคนไทยคนหนึ่งที่เป็นผู้ริเริ่มแนวความคิดการนำมาว่านหางจระเข้มาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพคนแรกๆของคนไทยเลยก็ว่าได้นั่นก็คือคุณเดโชออมสินทวีโชคแห่งบางกอกอโลค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอาครับ ตั้งแต่ที่ผมได้เล่าเรียนมานะครับ แล้วก็ 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมรู้ว่าว่านหางจระเข้เนี่ยเอาไว้ทาแผลเวลาเกิดน้ำร้อนลวก หรือว่าเอามือไปโดนที่ร้อนๆอย่างเงี้ยก็
ไฟไหม้
ครับ
มาทาแล้วมันจะดีขึ้นมันจะเย็นขึ้นนะ
หรือว่าเอามาบำรุงผิวให้ชุ่ม
ถูกต้องครับ
ครับ
ชื้นนี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม ครับผมแต่ว่าคุณอาบอกว่า
ค่ะ
คุณอาเนี่ยเอามาทานตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมมีเหตุผลอะไรฮะที่ต้องเอามาทาน
มีแนวความคิดไงบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มที่จะทานว่านหางจระเข้
อ๋อเหรอฮะ
จริงๆประวัติมันใช้ว่านหางจระเข้เพื่อการรับประทานดูแลร่างกายเนี่ย
อืม
อ่า
มากว่า 5,000 ปีแล้ว
อื
5,000 ปีนะฮะ
ม
นะครับ
โอ้โห5,000 ปีนี้ก่อนประเทศไทยนะ
แต่ที่เรารู้ใช่แต่ที่เรารู้กันเนี่ยในเชิงของการใช้เป็นเครื่องสำอางหรือทาผิวเพื่อการดูแลรักษาบาดแผล
ครับครับ อืมอืม
ค่ะ
น้ำร้อนโรคไฟไหม้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่พอเราศึกษาเข้าไปลึกๆๆเนี่ยโอ้เราเห็นถึงความอัศจรรย์ของเจลว่านหางจระเข้ที่มีอยู่โดยธรรมชาติ
อืมอืม อ่าฮะ เจลว่านหางจระเข้คือ
อืม
ครับ
ไอสิ่งที่ลื่นๆเนี่ย
ครับ ใช่ครับเจลที่อยู่ในเนื้อว่านภายในเนี่ยครับ
ในเนื้อว่านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ข้างในเนื้อของมันก็มีอย่างด้วย
ก็จะมียางเป็นเจลอะโลเวล่าละ
อือฮึ
อะโลเวล่าเนี่ยประกอบด้วยน้ำถึง 99%
อืม
99% นะฮะ
9% นี่เป็นน้ำใช่
อ๋อคืออัดแน่นไปด้วยน้ำว่าเถอะ
99%นี้เป็นน้ำ
ใช่ใช่ฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความชุ่มชื้นเยอะมาก
ใช่ฮะ
ค่ะ
ครับทำไมมันถึงเอามาทาผิวแล้วมันสมานแผลได้
อืม ครับผม ตัวว่านหางจระเข้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเจล
ครับ
ค่ะ
ไอตัวโครงสร้างของอะโลเวล่าที่มันมีเขาเรียกว่าไฟเบอร์บลาสเขาไปกระตุ้นไฟเบอร์บลาสที่ใต้ผิวเนี่ย
อืม
ค่ะ
เออ
ให้ผลิตคอลลาเจนกับอิลาสติน
อื
เออ
ทำให้ผิวเนี่ยสามารถมีเนื้อเกิดขึ้นมา
ม
ครับครับ
ยืดหยุ่นได้ฉะนั้นเขาก็เลยเอาว่านหางจระเข้เนี่ยมาเข้าเครื่องสำอางต่าง
อืม ค่ะ
อ๋อ
ๆ
แล้วคุณอาคะในว่านหางจระเข้นี่มีสารอาหารอะไรบ้างคะ
ว่านหางจระเข้จริงๆเนี่ย
อืมที่คุณอาให้มาทานกัน
สารอาหารของเขาเนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็น4จำพวก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นวิตามินเกลือแร่
วิตามินเกลือแร่
อืม
เอนไซม์
ครับ
เอนไซม์
แล้วก็กรดอะมิโน
อืมก็เยอะนะคะ
ฮะเขาวิเคราะห์ออกมาเนี่ยอะโลเวล่าเนี่ยมีสารอาหารอยู่ในตัวเขาเนี่ยถึง 200 กว่าชนิด
นี่ ค่ะ โอ้
200 กว่าชนิด
200 กว่าชนิด
อ่า
ที่ลักษณะเฉพาะที่อะโลเวล่ามีแล้วอันอื่นไม่มี
ครับ
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะเป็นสารอะโลติน
อะ
อะ
อะโร
โลติน
ลอปติน
ติน
อะโลติน
อะโรติน
อะโลตินกับอะลอปตินเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการยับยั้งการขยายตัวของเชื้อไวรัส
อื
ยับ
และก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้
ม
ครับเหรอฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็สามารถรักษาไข้หวัด
ถ้าใช่ไหม
ครับถูกต้องครับ
เออ ไข้หวัดคือไวรัส
อ๋อ เออใช่
แล้วก็จะไปถึงกลุ่มที่โรคที่ก่อตัวจากเชื้อไวรัสต่าง
อ่า
เช่นอะไรบ้างคะ
ครับ
ๆสะเก็ดเงินอย่างเงี้ย
อ่า
สะเก็ดเงิน
ภายในร่างกายเราติดเชื้อเข้ามาเชื้อฝังตัวตอนร่างกายเราเจอเหตุปัจจัยอะไรที่เหมาะสมปั๊บมันก็
ค่ะ
เออเออ
ออกมา
รักษาโดยการทานเข้าไป
ใช่ครับโดยการทานเข้าไปอย่างคนสะเก็ดเงินเนี่ยเราก็แนะให้ว่าทั้งทานด้วย
เออ ครับ
แล้วก็ทาด้วย
อ่าฮะ
ก็คือรักษาผิวข้างนอกด้วยแล้วก็
อ๋อ ข้างในด้วย
ฆ่าเชื้อข้างในด้วยคือว่านหางจระเข้เนี่ยเขามีฤทธิ์ในการรักษาแผลด้วย
อืม
นะครับนั้นระบบทางเดินอาหารตั้งแต่ปากลงไปถึงกระเพาะยัน
อ๋อ
อ๋อ
ลำไส้เล็ก
อ่าฮะ
นะครับถ้ามีแผลเขาก็จะไป
อืม
คือแผลภายนอกยังรักษาได้เลยเออแผลภายในก็ต้องรักษาได้เหมือนกัน
รักษา ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าถ้าเราทานเข้าไปตรงไหนที่เป็นแผล
ครับ
อ่าอ่า
เขาจะช่วยสมานแผลให้ช่วยได้
มัน อื
กระเพาะ
ม
ตรงนี้
อาหารเนี่ยแผลบ่อยสุด
ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าโดนกรด
ครับ
ในกระเพาะอาหารเนี่ยแหละ
อย่างถูกต้องครับ และตัวนี้เนี่ย มันยังช่วยในระบบของเมตาบอลิซึมได้ด้วย
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
ก็คือระบบเผาผลาญของสารอาหาร
ครับอืม
ตัวว่านหางจระเข้จะช่วยอย่างคนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายหรือระบบการย่อยอาหารเนี่ย
ครับ ครับ
ท้องผูก
ท้องอืดท้องผูก
อ่า
ตัวว่านจะช่วยให้การย่อยอาหารดีขึ้น
อื
อืมนี่เรียกว่าสารพัดประโยชน์นะ
ม คุณอาคะแล้วโรคที่คนสูงอายุมักจะเป็นกันบ่อยๆอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคข้อขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีส่วนช่วยด้วยไหมคะ
ครับ อืม
ครับ ว่านหางจระเข้เนี่ยเขาเข้าไปทำให้ระบบการทำงานในร่างกายคืนสู่สภาพปกติ
อืม
ค่ะ
อืม
อวัยวะต่างๆเนี่ยที่มันมีปัญหาในระบบการทำงานพอ
ครับ
ค่ะ
มันทำงานผิดปกติปั๊บมันก็ฟ้องออกมาว่าเราเป็นโรคนั้นโรคนี้เยอะแยะมากมาย
มันเป็นสัญญาณเตือนออกมา
ค่ะ
เป็นสัญญาณเตือนทางร่างกายให้เราทราบ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นถ้าเราไปทำให้อวัยวะต่างๆทำงานปกติเนี่ยโรคมันก็หยุดฟ้องไปเอง
อ่า ครับ
อ
อย่างคนืเป็นเบาหวาน
ม
อืม
ไปวัดเลือดเลือดมีความเข้มข้นของน้ำตาลสูง
ครับ
ค่ะ
ร่างกายดึงเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากไอ้กุญแจสำคัญที่เขาเรียกว่าอินซูลินมันไม่อยู่ในระบบเลือด
อืม อืม
ค่ะ
นี่เราก็ต้องไปดูว่าไอ้อินซูลินมาจากที่ไหน
ครับ
มันมาจากตับอ่อน
อืม ค่ะ
อ่า
อ๋อปัญหาตับอ่อนไม่ทำงานแต่อะโลเวล่าเนี่ยมันไปช่วยกระตุ้นให้ระบบตับเนี่ยตับอ่อนเนี่ยทำงาน
ใช่ ครับ อ่า ทำงานมากขึ้น
พอมันทำงานมากขึ้นปั๊บมันสั่งให้ผลิตออกมาได้แล้วนะ
อ๋อ
อินซูลินก็ออกมามากขึ้น
พอออกมามากขึ้นปั๊บร่างกายก็บอกว่าเอ้ยมีกุญแจสำหรับเอาไปขายเอาน้ำตาลมาใช้ได้แล้วนะ
อืม อ
ครับน้ำตาลในเลือดก็จะน้อยลง
ืม
ก็จะน้อยลงไปเองถูกคุม
ครับ
อืม
ไว้
นี่คือเบาหวานเมื่อกี้เรื่องของปวดเข่า
ความ ปวดเข่า
ปวดเข่า
เด็กในโรงงานเยอะมากที่อายุมากๆนะ
ค่ะ
อืม
เราก็ให้เขาทาน
ครับ
ค่ะ
ยืนปอกว่านกัน8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อ่า
ขาแข็งพอดี
<laughs> เราก็คือเรามีสวัสดิการให้เขากินกันอยู่แล้ว
อืม
อ่า
แต่กินแล้วปรากฏว่าเข่าเขาดีขึ้น
ครับ
มันช่วยได้ยัง
ทุกคนดีขึ้น
กินทางไหนกินทาง
ไงอะคะ
ถ้าเขาวิเคราะห์ว่าหางจระเข้เนี่ยมันมีลักษณะเป็นเจลอย่างหนึ่งที่เหมือนกับสารหล่อลื่น
อ่าฮะ
เข้าไปอยู่ตามข้อตรงนั้นด้วย
อ๋อ
อ๋อ
มันเข้ามาอยู่ด้วย
ครับ
อืม
คุณอาครับก่อนมานะครับผม search ในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าช่วยเรื่องความดันสูงแล้วก็ความดันต่ำด้วยครับ
อืม จริง
อืม
ครับ
ไหมคะ
จริงไหมฮะ
จริงครับ
อ่า
เราอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมว่าหางจระเข้มันสูงก็กินได้ต่ำก็กินได้
นั่นแหละ ใช่
เอ๊ะมันทำไมรักษาโรคได้
อ๋อ
นะฮะ
ขนาดนั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วว่าหางจระเข้เนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบมันไม่ได้
อืมอืม
ค่ะ
เข้าไปปรับให้เอ้ยความดันทำไม
อ่าอ่า
ขึ้นขึ้นขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นไม่ใช่แต่เขา
ใช่ใช่
อืม
ไปทำให้ระบบการสูบฉีดของหัวใจ
ครับ
และระบบการยืดหยุ่นของหลอดเลือดของเราเนี่ย
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ให้มีการยืดหยุ่นตัวที่ดี
อืม
ครับ
และเลือดที่เกิดจากการคั่งของอาการเบาหวาน
อืม
ค่ะ
มันมีลักษณะใสขึ้น
ครับ
ค่ะ
การเป่งตัวหรือว่าการสูบฉีดก็จะทำให้ลดลงไป
ครับ
และอาการพอเราไปวัดดูเอ๊ะทำไม
อ๋อ
อ่า
ความดัน
อยู่ในสภาพปกติได้
ครับ
ก็ตรงนี้แหละ
อืม
มันดูเวอร์ไปไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าเขาถ้ามันไม่เวอร์ขนาดนั้นเขาคงไม่เรียกว่าพืชมหัศจรรย์มั้ง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
miracle plant จริงๆนะตัวนี้
แล้วฮะ
อืม
ในศัพท์ต่างประเทศที่เขาเรียกกัน
ครับ
อันนี้มันถือว่าเป็นยารักษาโรคได้ไหมคะ
ผมมองว่ามันเป็นอาหารมากกว่านะ
อ่า
ถ้ายาความหมายคงเป็นรักษาโรค
ค่ะ
แต่อาหารน่ะกินป้องกัน
ครับ
ค่ะ
ในแพทย์จีนเขาบอกอาหารก็คือยายาก็คืออาหาร
ค่ะ
ถ้าเรากินมันดีๆเนี่ยร่างกายเราได้รับการดูแลดีๆเนี่ยโรคต่างๆก็จะหายไปเอง ไม่เกิด